เหตุการณ์กีฬาที่ไม่ควรพลาด การต่อสู้ระหว่างสิงห์เจ้าท่าและการท่าเรือ ในเกมฟุตบอลของลีกหนึ่ง สองพันยี่สิบห้า ยี่สิบหก ที่ แปด นครราชสีมา มาสด้า เอฟซี จะต่อสู้กับการท่าเรือ เอฟซี ที่สนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษาในวันเสาร์ที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบแปด นาฬิกา ทาง เอ เอส Play จะยิงสดให้ได้ติดตามกันอย่างละเอียด เป็นเกมที่น่าสนใจเพราะสองทีมมีสถานะและผลงานล่าสุดที่แตกต่างกันมากนครราชสีมา มาสด้า เอฟซี ทีมอันดับ สิบสอง มีผลงานที่ไม่ค่อยเป็นที่พึงใจชนะเพียงหนึ่งนัดและเสมอ สาม นัดใน หก นัดล่าสุดแต่ก็ยิงได้ หก ประตูและเสีย เก้า ประตู แต่ถ้าดูจากผลงานที่บ้าน มาสด้า เอฟซี มีผลงานที่ดีขึ้นโดยชนะ หนึ่ง นัดและเสมอ สอง นัดใน ห้า นัดล่าสุดที่เล่นบ้านซึ่งยิงได้ สี่ ประตูและเสีย หก ประตู ข้ามไปที่ฝั่งทีมเยือนการท่าเรือ เอฟซี ทีมอันดับ หก มีผลงานที่ดีกว่าชนะ สอง นัดและเสมอ หนึ่ง นัดใน หก นัดล่าสุดยิงได้ สิบสอง ประตูและเสีย หก ประตู แต่ถ้าดูจากผลงานที่บ้านการท่าเรือ เอฟซี มีผลงานที่ดีขึ้นชนะ สอง นัดและเสมอ ศูนย์ นัดใน ห้า นัดล่าสุดที่เล่นบ้านยิงได้ ห้า ประตูและเสีย ห้า ประตู เมื่อดูจากสถิติการพบกัน ห้า หลังสุดการท่าเรือ เอฟซี มีผลงานที่ดีกว่าชนะ สาม ครั้งและเสมอ สอง ครั้งซึ่งเป็นสถิติที่ดีกว่านครราชสีมา มาสด้า เอฟซี ที่ยังไม่เคยชนะการท่าเรือ เอฟซี ตลอด ห้า การพบกัน แต่ถ้าดูจากสถานะปัจจุบันและผลงานที่บ้าน มาสด้า เอฟซี มีโอกาสที่ดีที่จะเก็บชัยได้ด้วยการเล่นที่บ้านและสนามที่เป็นของตัวเอง ซึ่งสามารถเป็นเครื่องป้องกันได้ แต่ก็ต้องระวังการท่าเรือ เอฟซี มีสถิติที่ดีกว่าและมีแนวรุกที่ดีกว่าซึ่งสามารถเป็นปัจจัยที่สำคัญในการเปิดเกมบุกได้ ผลที่คาดว่าจะเกิดขึ้น นครราชสีมา มาสด้า เอฟซี จะแพ้การท่าเรือ เอฟซี หนึ่งถึงสอง แต่ในกีฬาแบบนี้ทุกอย่างก็เป็นไปได้จะเป็นเกมที่น่าสนใจและน่าติดตามมากใครจะชนะในเกมนี้มาติดตามกันในวันเสาร์นี้